คุณผู้ชมครับดูข่าวที่ไม่รู้จะจัดหมวดไหนอะอย่างเมื่อกี้ที่เราโปรยกันไปบอกหมวดอะไรนะ นักมวยเหรอ
กีฬา
ข่าวกีฬา
เดี๋ยวฉันสับสนอยู่ว่าจะกีฬาหรือบันเทิงดี
ก็นั่นแหละก็คือทิดสมปองหรือแม่ปอง
ค่ะ
พูดถึงแม่ปองทีไรก็อดนึกถึงแม่ปองเราไม่ได้นะแต่คนละแม่ปองกันนะ
คนละแม่คนละแม่
อันนี้แม่ปองทิดสมปองนะฮะ
ค่ะ
ก็เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ในไลฟ์สดเนี่ยพูดตอนหนึ่งนะครับสำหรับทิดสมปองเนี่ยบอกว่าขอเชิญพี่ศรีเนี่ยมาท้าต่อยมวยต่อยกัน เขาเรียกว่า
ไม่ชอบอยู่บนพื้น
แสดงความรักด้วยหมัดเท้าหมัดศอก
เตะปากพี่ด้วยความรัก
แสดงความรักยังไง
14 กุมภาพันธ์นี้ซ้อมดีๆแล้ว
ค่ะ
ก็ท้าขึ้นมานะฮะลองฟังคลิปนี้สักหน่อยครับ
เจอกันบนเวทีกติกามวยไทยถ้าพี่ศรีรับคำท้านะพี่นะ คือผมเหมือนพูดเล่นแต่พี่ต้องการจริงๆด้วยรักเลยพี่ด้วยรักเลยผมไม่เคยโกรธใครเกลียดใครผมไม่ชอบอยู่บนพื้นฐานอย่างนั้น ขออนุญาตเตะปากพี่ด้วยความรัก14 กุมภาพันธ์นี้ซ้อมดีๆแล้วเจอกันบนเวทีกติกามวยไทยครบทุกอย่างอย่าห้ามนั่นห้ามนี่ผมไม่ชอบเวลา ไปต่อยเควันแล้วห้ามเข่าห้ามกอดคอตีเข่าพี่ครับไม่กอดคอจะตีเข่ายังไงกระโดดเข่าลอยโอ้ยกว่าจะโดนเขาก็หลบได้แล้ว ขอแบบ กติกามวยไทยเต็มๆแบบนายขนมต้มเลยผมอาจจะโดนพี่เตะก็ได้ ผมอาจจะโดนอะไรก็ได้อันนี้ไม่ได้พูดด้วยกิเลสนะครับพระเดชพระคุณ
อ่า
และถ้าวันนั้นคนดูเยอะมียอดวิวเยอะผมมีผลิตภัณฑ์แม่ปองเยอะ
อือฮึ
ในระหว่างที่ต่อยกันผมเชื่อว่าคนดูเป็นล้าน
อืม
ผมขายของไปด้วย
โอ้ดีจังเลย
10% ของกำไรของยอดขายเหมือนเดิมเลย
คืนสังคม
ถวายวัดสิมาลัยทรงธรรมแล้วหลวงปู่จะเอาไปทำบุญโอ้โหของแก้ว
โอ้โห เอ้ย
โอ้โหนะคะ
ยังไงดีฮะเนี่ยเ
วาจานี่เผ็ดร้อนนะคะ
อาอย่างแรกก่อนตอนแรกพูดง่ายท้าตีท้าต่อยกับพี่ศรีสุวรรณจรรยาบอกว่าขออนุญาตเตะปากพี่ด้วยความรัก เอาพูดไปพูดมาปุ๊บเอาตอนท้ายเอาสรุปจะขายของเพราะเชื่อว่าคนจะดูเป็นล้าน แล้วพระที่อยู่ด้วยกันก็บอกว่าเงินนี่คือเป็นไหนอ่ะก็บอกก็ให้วัดเนี่ยแหละที่หนองบัวลำพูนี่แหละแล้วก็มีการจุ๊บแก้มกันไปทีหนึ่ง
นี่ใครจะมาแสดงความรักกับพี่แบบนี้พี่ไม่รับนะ
คืออย่างนี้เพิ่งสึกเนี่ยถึง7 วันหรือยัง
ถึงยัง
เพิ่งสึกยังไม่ถึง7 วันเลยนี่คือท้าตีท้าต่อยแล้วอะ
คือมีคนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะคะเรื่องของทิดสมปองเนี่ยบอกว่าพอสึกออกมาเนี่ยลักษณะเหมือนโดนอัดอั้นเหมือนอัดอั้นนะคะเวลาพูดอะไรเนี่ยก็จะออกมาลักษณะนี้เพราะว่ากับกลศรีสุวรรณเนี่ยก็เหมือนมีการท้าตีท้าต่อยกันผ่าน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่บ่อยๆก็เลยสุดท้ายนี่ก็มีคลิปนี้นะคะแล้วคนก็วิจารณ์ว่าแหม มันก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบ รู้กันอยู่หรือเปล่าหรือยังไงจะมาท้ากันลักษณะนั้นเป็นสร้างกระแสหรือเปล่าคงไม่มีใครต่อยใครตีกันจริงๆหรอกจริงๆเขานัดบอกว่าอะถ้าจะต่อยกันเร็วที่สุดก็คือ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แต่ถ้าเกิดว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยอยากจะซ้อมนะคะก็ไปนู่นเลยนะคะ13 เมษายน เลือกเอา ดีเดย์นะคะใครจะเป็นโปรโมเตอร์ให้สองคนนี้นัดชกกันนะคะแต่ปรากฏว่าคุณศรีสุวรรณ say no ค่ะคุณศรีสุวรรณบอกว่าถ้าเกิดว่าไปรับคำท้าของนายสมปองเดี๋ยวก็เป็นดราม่าบนโลกโซเชียลนะคะคือต่อให้ไม่รับคำท้าเนี่ยตอนนี้คนก็วิจารณ์เยอะแล้วกระแสมันมาบางทีกระแสลบเนี่ยมันก็จะเป็นผลบวกถูกต้องไหมคะมันก็เป็นผลบวกกับคนบางคนเหมือนกันแต่ว่าทำไมเราต้องนำเสนอเรื่องนี้เพราะว่าเราอยากจะเห็นอีกมุมหนึ่งว่าเนี่ยคุณผู้ชมบางทีนะคะกระแสที่มันออกไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลบวกกับกลุ่มคนบางคนหรือเขามีความตั้งใจหรือไม่อย่างไร
เขาถึงมาจี้ขนาดนี้ไงว่า
ใช่นะคะ
รับคำท้าสิอะไรเงี้ย
ใช่คือคุณศรีสุวรรณก็ยังบอกด้วยนะคะว่าโอ้โหตัวของทิดสมปองเนี่ยเรียนปริญญาธรรมมา7ประโยคความรู้ทางธรรมเยอะเหลือเกินถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวเขาเองเนี่ยก็ห่างกันลิบลับถ้าจะมาชกกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาแต่เกรงจะเป็นบาปหนักที่ไปชกกับน่าจะเป็นอดีตพระที่มีพรรษาสูงจึงไม่อยากรับคำท้ากลัวเป็นบาปเป็นกรรม
อ๋อ พี่ศรีก็ถ่อมตน
แล้วบอกว่า ใช่แล้วก็บอกว่า ถ้าชกไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอ่ะประโยชน์อาจตกกับนายสมปองเพราะอาจนำไปโปรโมทในเชิงธุรกิจการค้าของตัวเองเนี่ย
ไม่อาจแหละเพราะว่าในคลิปเมื่อกี้ที่เราดูเมื่อกี้เขาก็พูดชัดว่าเขาจะขายของเขามีผลิตภัณฑ์อะไรในเครืออะไรของแม่ปองเขาอะที่เขาว่าเนี่ยที่เตรียมจะขายอยู่แล้วอะ
อืม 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 ใช่
เออ ใช่ไหมก็
ใช่
ถ้าพี่ศรีตอบรับคำท้าแล้วลงไปเล่นด้วยเนี่ยตกเป็นเหยื่อ
อืม
ใช่ไหมนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าก็พี่ศรีก็จะตกเป็นเหยื่อของเขาเฉยๆเพราะรู้อยู่แล้วว่าเอาอย่างนี้คือด้วยดูจากเขาเรียกว่ากายภาพด้านนอกเนี่ยนะฮะคือ
ค่ะ
พี่ศรีเนี่ยก็จะอายุมากกว่าอยู่แล้ว
อ้าว
แล้ว
อาจจะฟิตก็ได้นะน้อง
หมายถึงว่าคือ ทิดสมปองเนี่ยก็ท้าทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆอ่ะยังไงพี่ศรีก็ไม่รับคำท้าหรอก
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาใช่ไหมเขาก็พูดเขาก็เคลมได้ไงว่าก็ท้าแล้วอ่ะแต่ว่า ไม่รับ
คือพี่ศรีเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆนะเรื่องการแซวกันผ่านโซเชียลอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นสีสันน่ะเป็นเรื่องปกติธรรมดาบางครั้งก็ตักเตือนกันเป็นธรรมดาจริงๆไม่ได้มีความขัดแย้งบาดหมางอะไรกันหรอกก็เคยพบปะพูดคุยกันก็เป็นฉันมิตรกันมาอย่างดีตลอดเวลา
เขาไม่รับ ใช่คือพี่ศรีเนี่ยบอกว่าเคยตั้งคำถามเฉยๆว่าเวลาใช่ไหมตอนที่
ที่เพิ่งสึกอ่ะ
ทิดสมปองยังเป็นพระอยู่อ่ะ
อืม
ยังไม่สึกอ่ะก็พูดแต่ถึงเรื่องของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงมีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นพระคนอื่นๆเนี่ยก็สึกไปก็สึกไปตัวเปล่าก็เลยเคยโพสต์ตั้งข้อสงสัยไปไงก็เลยทำให้นายสมปองเนี่ยมาตอบกับสาธารณชนว่าตัวเองมีหนี้สินเยอะแต่ที่มีทรัพย์สินได้เนี่ยเพราะว่าไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็มีนายทุนมาช่วยเรื่องธุรกิจ
ฉันอยากรู้มากเลยว่าเจ้าสัวที่มาเคลียร์หนี้เขาบอกว่ามีเจ้าสัวมาช่วยเคลียร์หนี้ให้
ใคร
นะคะตัวของ ทิดสมปองเนี่ยแต่ว่ามันก็คงจะมีเรื่องของการจะทำธุรกิจร่วมกันอะไรก็ไม่รู้หลายอย่างแล้วตอนนี้นะในเพจของทิดสมปองเนี่ยคนตามเป็นล้านเลย
อืม อืม อืม
เดี๋ยวก็จะไปทำธุรกิจก็มีใช่ไหมคะไลฟ์ขายของก็ขายแล้ว ค่ายเพลงไหทองคำเนี่ยก็รู้สึกไปแจมกับเขาด้วย เยอะแยะตะแปะไก่
ใช่อ๋อเออใช่
โอ้เยอะมากเลย
เขาบอกปีนี้นะปี65ลำไยสมปองอะไรสักอย่าง
เหรอ
ที่ว่าเขาบอกเขาจะทำโปรเจกต์กัน
อมรศิรวิทย์สู้ไหมล่ะ
เอาเพลงอะไรดีฮะ ไปซ้อมก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะที่แน่ๆฮะพี่ก็บอกถามเมื่อกี้ไงจะมีใครเป็นโปรโมเตอร์ให้ไหมอ่ะมีอยู่คนหนึ่งนะฮะเลือกฝั่งเรียบร้อยแล้วพี่เต้ฮะพี่เต้พระราม7ผู้ที่ไม่เคยหายไปจากอะไร
ค่ะ ใครฮะ ค่ะ
บนโลกใบนี้เลยนะฮะก็เข้ามาจับกระแสนี้บอกว่า
ค่ะ
ถ้าเอาจริงเนี่ยผมถือข้างทิดสมปอง14 กุมภาพันธ์65ผมไม่ติดประชุมพร้อมเคลียร์ตารางนี่ ก็แชร์ภาพนี้แล้วก็โพสต์เอาไว้แบบนี้บอกจะอยู่ข้างทิดสมปองอยู่ข้างแม่ปอง
คุณเต้นี่ก็ไปทุกที่จริงๆนะ
ทุกที่ฮะเขาไม่เคยหายไปไหนเลย
ใช่ เขาเล่นโซเชียลเก่งเนาะ
<laughs> เขาเอาหมด เขาเคยท้าชกกับใครอีกนะเยอะแยะไปหมดกับอะไรนะคุณธีระกับนายกนะนายกก็ท้าไม่ใช่เหรอ ท้าไปหมด
แล้วตอนที่หนังโฟคิงอะไรเนี่ยนะ ก็จะอยู่ในกระแสตลอด
ออกมาฮึกเหิมออกมาแบบไม่รู้จะเอาอะไรกันแน่เนี่ย
ใช่ จริงๆจริงๆเขาน่าทำรายการแข่งกับรายการโหนกระแสนะคะอันนี้ชื่อรายการเกาะกระแส นะคะ
อยู่ในกระแสตลอดจริงๆ
จริง อยู่ในกระแสเป็นคนที่ทำตัวอยู่ในกระแสตลอดอันนี้คือบางคนบอกอุ๊ยจะมีสาระอะไรคืออย่างนี้นะบางคนเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าเราอยู่ในกระแสถูกไหม
อืม
เวลาจะทำอะไรเนี่ยคนก็จะฟังจะพูดจะติดตามเรามากขึ้นเขาก็อาจจะคิดว่าอ่ะในถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยู่ในกระแสเนี่ยมันก็จะไม่มีข่าวของเรา
อืม จะดีหรือไม่ดีจะลบหรือบวกหรือไม่รู้แหละแต่ว่าขออยู่ในกระแสไว้ก่อน
ใช่ อยู่ในกระแสไว้ก่อน
เอาบ้างไหมเราอ่ะสักอย่างหนึ่ง
นี่ ทำอะไรดีล่ะ
อยู่ในกระแสไว้ก่อนกลัวหายกลัวคนดูลืม
ไม่ลืมเนาะโอ้แต่ว่าพี่เต้นี่นะคะก็คงจะไม่ได้ดูแล้วล่ะเพราะว่าตัวของพี่ศรีสุวรรณเนี่ยก็บอกว่าไม่รับคำท้าทิดสมปองหรอก